ต่อให้พร้อม โอ้ต่อให้ยังเอา <laughs> ห่วยบ่ต่อให้กันต้น <laughs> เราเฮ็ดจังได๋ให้เจ้าพ่อ เอาอย่าสูบให้แต่ว่าบ่ต่อให้คาบจุลูอยู่บัด อ้าวแต่คัด บักขี้เมาสกีแล้วนี่ ไม่แต่ว่าคนนิ่งดีของเราอยู่ตลอด โอ้เข่าโค้งไปเลย ใส่โค้งครับ สามปีเปลี่ยนเท่านึงก็คุ้มอยู่เลยครับไถใส่โค้งนั่นเนี่ย ขี้เมาก็ได้ โอ้เหยียบเป็นเหยียบ โอ้โธ่ อ้าวเสานี่ตกห้องไถ เอาเบิ่งเท่าสี่ศูนย์บาทนี่ครับ ให้เท่านั้นเติมน้ำมันเสื้อเพิ่มก่อน ห่วยไม่มีตัวมีแล้วก็ดันได้คือเก่า โอ้สมว่าคนมักดัน ยังแล้วเหีย สิ่งจนบ่หลุด ว่ามันแห้งกูมูแล้วครับเบิดบ้านเท่านี้ เอา มาอีกคุณพ่อ เดี๋ยวไปทาแล้วเท่าคนหน่อยแล้วซ่า นอกรอบแล้วไปเลย <laughs> จังหวัด <laughs> อีพอแล้วว่าข้าแต่คอเอียงอยู่หันว่า บอกมาไถซอยเหรอมาคอรถอยู่แล้วว่าสัน ยังงอดตอดดากไว้จักดอก ไม่ยังตอดดาก ทีมงานเรา เท่านั้นทาเติมน้ำมันได้นั่น เท่าเสือเล่ๆอยู่มุมของคุณ จอดเอาอันนี้สักวันแล้ววะ อ่ะเบิ้งเท่านี้ครับเขาบ่มีใบนี่ แห้งมุมพร้อมเด้นั่น เอาเจอเจอกันไหมคลิปหน้าคลิปหน้าครับฝากกดติดตามกันเลยกดแชร์น้ำแน่กันเลยกันนะครับ สำหรับคลิปนี้กะ ลาพี่น้องไปซ้ำนี้สักคนนะครับผม สวัสดีครับผม